ยากมากครับยากมากๆเพราะว่า คือผม ตัดสินใจอยู่คนเดียวนานมากๆคนต้อนรับผมอบอุ่นมากผมอยากลองแบบว่าออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอยากออกไปหาความท้าทายใหม่ๆเดี๋ยวพี่มีนก็ คือพี่มีนน่ารักมากๆครับแบบว่าพูดกับผมแบบ ว่าแบบคือเขาก็บอกว่าจะเป็นกำลังใจให้ในอนาคตของผมต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักมากๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เขากำลังเขาก็มา เอามาพร้อม
อ่ะน้องปิงเป็นไงครับ welcome
Welcome สู่บ้าน GMMTV
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
อย่างเป็นทางการเป็นไงบ้างคะลูก
ก็ รู้สึกว่า ทุกคนต้อนรับผมอบอุ่นมากก็รู้สึกแบบดีใจแล้วก็อุ่นใจมากๆครับผม
ค่ะ ใช่เพราะอากาศมันร้อนเหรอ
ไม่ใช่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 
อ๋อเหรอ
รู้สึกอุ่นใจจริงๆครับ
เออ
ย้อนกลับไปในการตัดสินใจเป็นยังไงบ้าง
การตัดสินใจเหรอครับก็ คือ ผมอยากลองแบบว่าออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆอยากออกไปหาความท้าทายใหม่ๆก็เลยตัดสินใจไปคุยกับพี่ก้องก็แบบ ผมอยากลองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆซึ่ง การคุยกันนะครับผมกับพี่มีนกับพี่ก้องคือทุกคนแบบว่าไม่มีปัญหาอะไรกันเลยทุกคนแบบว่ายินดีที่ จะแบบว่าให้ผมแบบว่าได้ลองออกไปหาประสบการณ์ใหม่
วันที่เดินไปบอกพี่ก้องพี่ก้อง บอกว่ายังไง
ๆโห พี่ก้องก็ พี่ก้องเขาก็แบบว่ายอมรับในการตัดสินใจของผมอะครับเพราะว่า คือชีวิตมันยังอีกยาวไกลมากๆจริงๆก็ คือก็รู้สึกขอบคุณพี่ก้องนะครับที่แบบว่าเคารพการตัดสินใจของผม
อ่า
ด้วย
จริงๆมันยากไหมปิงด้วยความที่ค่ายเก่าเรามีคู่อย่างพี่มีนแล้วมันจะเป็น
อืม
ครับ
เออมันจะเป็นรูปแบบไหนหลายคนอยากรู้
ครับครับก็ยากมากครับยากมากๆเพราะว่า คือผม ตัดสินใจอยู่คนเดียวนานมากๆแบบว่าไม่รู้จะไปพูดยังไงดีเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้าง sensitive มากๆอะเพราะว่าสำหรับผมผมยังคิดเลยว่าแบบคือผมอยู่กับพี่ก้องมานานอะไรอย่างเงี้ยแบบเติบโตมาเพราะอยู่กับพี่ก้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบ
เออ
รู้สึก หนักใจมากๆแบบว่าเครียดมากก่อนที่จะแบบว่าเดินไปบอกพี่ก้องครับ
ใน part ของพี่มีนล่ะเราได้คุยกับพี่มีนยังไงบ้าง
อ๋อคุยปกติเลยพี่มีนก็ คือพี่มีนน่ารักมากๆครับแบบว่าพูดกับผมแบบ ว่าแบบคือเขาก็บอกว่าจะเป็นกำลังใจให้ในอนาคตของผมต่อไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักมากๆครับ ครับ
แล้วพอมาอย่างนี้มันจะเกิดมาทำงานกับ GMMTV มันจะเป็นรูปแบบไหน
อะไรนะครับ
งานมันจะเป็นรูปแบบไหน
หมายถึงว่างานอะไรนะครับ
หมายถึงว่า
งานใน GMMTV อ่ะ
งานในค่ายหนูจะเป็นรูปแบบไหนจะมีคู่หรือจะเป็น part
เออ
อ๋อ
ยังไงเออ
อันนี้คือมันอาจจะเป็นได้ในทุกรูปแบบครับผมคือผมยังไม่ทราบเหมือนกันครับตอนนี้แต่ว่า คือผมอยากลองแบบทำ อะไรแบบใหม่ๆอยากแบบว่าอยากหาประสบการณ์ในหลายๆด้านครับผม
ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ก็เตรียมตัวเตรียมใจครับ <laughs> ก็เตรียมตัว
ปิงรู้สึกไงว่ามันท้าทายสำหรับเราแต่ว่ามันก็คาดหวังสำหรับคนที่ติดตาม
อ๋อ
อ๋อครับก็
เรา
แฟนๆก็ไม่ต้องคาดหวังเยอะนะครับผม
<laughs> ทำไมล่ะลูก
<laughs> เราเล่นก็ผมก็ใน part ของผมก็จะพยายามทำหน้าที่ของผมทำผลงานของผมให้ดีที่สุดครับผม
เออ
อย่างพอเรา grand opening ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งมันก็มีข่าวว่าพี่มีนหมดสัญญาอ่ะพี่มีนอาจจะตามมาคู่เราที่นี่
เนี่ย
อ๋อ
มันเป็นสิ่งที่คนลุ้นไง
อ๋ออันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับ
เออ
ผมไม่ทราบจริงๆ ก็ ผมไม่ทราบจริงๆอันนี้
ไม่ทราบกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ทราบ100%เลยไม่ทราบ
โอเค
ปิงได้เห็นที่เขาแบบจับนู่นจับนี่ว่าเออจะได้เห็นปิงคู่คนนั้น
100%
เออเพราะด้วย
ไหมคนนี้ไหมอันนี้ได้เห็นไหม
อ๋อเห็นครับเห็นก็
เรารู้สึกไงเพราะด้วยส่วนสูงเราเป็นที่ตั้ง
อ๋อ ก็ผมค่อนข้างสูงเขาก็พยายามหาคนที่สูงกว่าผม
อ่า
แต่ก็ไม่แน่ไงผมอาจจะอยู่โพซ้ายก็ได้ใครไม่รู้อ่ะเออ
อ๋อ อ๋อ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไปอยู่โบซ้ายเลย
จะได้เห็น
เอาผมเป็นพระเอกแล้วเออ
เฮ้ ย
จะได้เห็นจะได้มีเห็นผลงานเร็วๆนี้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ รอติดตามนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับผม
คิดว่า
จริงๆจริง
โพซ้ายมันหนักไหมคะ
ไม่ทราบกี่เปอร์เซ็นต์
ๆไม่ทราบ20%
อ้าว
แล้วที่ทราบ 80% คือ
เออความจริง
งั้นเอาไอ้ที่80%มาคุยกันได้ไหม
ยังไม่ได้
ไม่ได้
ยังไม่ได้ โอเค
เออ
ตอนนี้คือสบายใจมากขึ้นมากับสิ่งที่มันจะเริ่มชัดเจนมากๆขึ้น
ไม่ถึงอะไรนะครับ
มันสบายใจมากขึ้นไหมอ่ะกับความชัดเจนมัน
สบายใจไหมเออ
พอเราได้ออกมาเออแบบ
เริ่มมากขึ้น
อ๋อสบายใจครับสบายใจมากๆครับผมแล้วก็อย่างที่บอกคือรู้สึกแบบดีใจและอบอุ่นมากๆที่ทุกคนแบบ
เออ
ให้กระแสตอบรับกับผมที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่อยากจะฝากบอกแอเรียเขาว่ายังไงบ้างกับสิ่งที่เขาอาจจะมีการโต้เถียงกันหรือว่าอะไรกันอย่างเงี้ย
รู้สึกอบอุ่นมากๆ ก็อยากบอกว่า รักทุกคนเหมือนเดิมครับขอบคุณทุกๆคนที่แบบว่า support ผมมาตลอดแล้วก็พี่มีนด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคน support ผมกับพี่มีนต่อไปไม่ว่าเราจะอยู่ใน part การทำงานไหนนะครับก็อยากให้ทุกคน support พวกเราต่อไปจริงๆครับ
กันได้ปกติถูกไหมคะ
ได้ครับผม
แปลว่าการย้ายค่ายก็ยังเป็นปิงคนเดิมที่แบบแฟนๆจะมานี่ได้ถูกไหมคะ
ครับผมคนเดิมครับ
สุดท้ายแล้วทะเลเป็นยังไงบ้าง
ทะเลก็แซ่บครับ
มันจะมีอีกไหม
เดี๋ยวรอ up หุ่นก่อนตอนนี้ up หุ่นก่อน
อ๋อ เราจะมีร่างทองให้เห็นเหรอ
คือเพิ่งเริ่มไปฟิตเนส1วันตอนนี้คือปวดตัวมาก
อ๋อ
จริงๆใช่
ที่ทะเลนี่คือร่างทองไหม
ยังครับเป็นร่างทองแดงอยู่
เรียกว่าแต่หลังจากนี้มีให้ดูแน่นอน
มีครับ
เร็วๆนี้ไหมอะ
ใช้เวลานิดนึงครับ
อัพคุณก็โพสาย
โพซ้ายใช่เพื่อโพซ้ายครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่เสิร์ชยืนหล่อ
เกิดลูก